สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามข่าวการสู้รบในเมียนมาทุกท่าน รวมถึงข่าวตามแนวชายแดนนะครับ ในวันนี้นะครับ จะนำข่าวนะครับ เกี่ยวกับทางกองทัพภาคที่ 3 แจ้งถึงสถานการณ์นะครับ เกี่ยวกับว้าแดงและทหารไทย ตามแนวชายแดนแม่ฮ่องสอนนะครับ ยังคงอยู่ในภาวะปกติ ยันทางกองทัพนะครับ มีความพร้อมปกป้องอธิปไตยของชาติเต็มที่นะครับ จะนำข่าวกองทัพภาคที่ 3 ที่แจ้งถึงสถานการณ์นี้มารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ทุกท่านอาจจะได้ฟังนะครับ คำแถลงการณ์ดังกล่าวไปแล้วนะครับ ว่าในพื้นที่ชายแดนนะครับ ยังไม่มีความตึงเครียดนะครับ หรือว่ายังเป็นปกติอยู่นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ทางพันเอกรุ่งคุณ มหาปัญญาวงศ์นะครับ ซึ่งเป็นโฆษกของกองทัพภาคที่ 3 ได้ออกมาแถลงข่าวชี้แจงถึงสถานการณ์ชายแดนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยระบุว่า กองทัพภาคที่ 3 นะครับ มีพื้นที่รับผิดชอบตามแนวชายแดน มีความยาวประมาณ 1,926 กิโลเมตร โดยมีภารกิจที่สำคัญได้แก่ การปกป้องและรักษาอธิปไตยของชาติ การดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทยตามแนวชายแดน การจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน การปกป้องและแก้ไขปัญหาความมั่นคงที่สำคัญได้แก่ยาเสพติด และผู้หลบหนีคนเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย รวมถึงอื่นๆ ด้วยนะครับ กองทัพภาคที่ 3 นะครับ ได้ปฏิบัติตามขอบเขตของอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย และได้ปฏิบัติตามพันธกิจของกองทัพบก โดยใช้กลไกความร่วมมือที่มีอยู่ในทุกระดับนะครับ ได้แก่คณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่น หรือที่เรียกกันว่า TPC นะครับ ได้แก่คณะกรรมการ TPC แม่ฮ่องสอนดอยก่อ และคณะกรรมการ TPC แม่สายท่าขี้เหล็กนะครับ ก็สองผังเมืองจะออกมาแก้ไขปัญหากันนะครับ คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RPC นะครับ กองทัพภาคที่ 3 สำนักปฏิบัติการพิเศษที่ 4 กองทัพเมียนมานะครับ คณะกรรมการระดับสูงนะครับ หรือ High Level หรือที่เรียกกันว่า HLC นะครับ กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพเมียนมา ในการแก้ปัญหาเริ่มจากปัญหาเบาไปหาหนักนะครับ โดยการพูดคุยกับทุกกลุ่มทุกฝ่าย เพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งร่วมกัน ให้ปัญหายุติโดยเร็ว โดยทางกองทัพภาคที่ 3 มีความพร้อมในการปกป้องอธิปไตยในทุกพื้นที่นะครับ เส้นเขตแดนระหว่างไทยกับเมียนมา ตั้งแต่จังหวัดเชียงรายจนถึงจังหวัดระนองนะครับ รวมทั้งพื้นที่ทางทะเลยังไม่สามารถปักปันเขตแดนร่วมกันได้ครบทุกพื้นที่ ซึ่งบริเวณที่ปรากฏต่อสื่อมวลชนดังกล่าว ยังไม่มีการสำรวจและปักปันเขตแดน ทั้งนี้กองทัพภาคที่ 3 ได้ดำเนินการตามขั้นตอนในข้อที่ 2 ทุกระดับแล้ว ปัจจุบันนะครับอยู่ในขั้นตอนการเจรจาระหว่างรัฐต่อรัฐนะครับ กองทัพภาคที่ 3 นะครับ ขอยืนยันว่า สถานการณ์ชายแดนจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้น ยังอยู่ในภาวะปกติ ยังสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัย รวมถึงความสัมพันธ์ตามแนวชายแดนยังคงอยู่ในระดับที่ดีต่อกันนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแถลงการณ์ของกองทัพภาคที่ 3 นะครับ และยังกล่าวต่อว่าพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติ และพี่น้องชาวไทยอย่างดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่ดราม่ากันนะครับ ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะครับ ส่วนผู้บัญชาการกองทัพบกยันว่า ปัญหาว้าแดงกับทหารไทยนะครับ ที่เผชิญหน้าในพื้นที่ข้อพิพาทนะครับ สถานการณ์นั้นยังไม่ตึงเครียดและยังไม่รุนแรงนะครับ ที่กองบัญชาการกองทัพบกนะครับ พลเอกพันนา แก้วปลอดทุกข์นะครับ ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกนะครับ เป็นประธานการประชุมหน่วยขึ้นตรงของกองทัพบก โดยตอนหนึ่งนะครับ ท่านได้กล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนนะครับ หลังปรากฏข่าวมีการเผชิญหน้าระหว่างกลุ่มว้าแดงและทหารไทยในพื้นที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน กรณีพื้นที่พิพาทตามแนวชายแดนว่า ปัจจุบันกรณีพิพาทชายแดนยังปักปันเขตแดนนะครับ ยังไม่เรียบร้อย ซึ่งทั้งสองประเทศต่างรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะครับ ในพื้นที่ตามที่ปรากฏข่าวและปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นมานานแล้ว เราก็ได้มีการทำเรื่องประท้วงคู่กรณี โดยสถานการณ์ภาพรวมนั้นไม่ได้รับการยืนยันว่ามีความรุนแรงแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่ายังไม่มีความรุนแรงนะครับ ก็ทั้งสองฝ่ายยังคงเจรจากันอยู่นะครับ ไม่มีท่าทีว่าจะมีการปะทะกันแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแถลงการณ์ของทางกองทัพบกภาคที่ 3 นะครับ ต่อมานะครับ มาติดตามข่าวการสู้รบในเมียนมากันบ้างนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่านะครับ ได้มีการส่งกำลังทหารนะครับ พยายามที่จะเสริมกำลังพลไปในพื้นที่จังหวัดดอยเกาะนะครับ แต่ก็ถูกทางกลุ่มติดอาวุธดักเป้ายิงในระหว่างทางนะครับ ส่งผลให้ฝ่ายทหารพม่านั้นเสียชีวิตอย่างน้อย 40 นาย และสามารถจับได้ทหารพม่า 5 นายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ทางพันเอกพงษ์หน่ายนะครับ กล่าวกับสื่อข่าวว่า ขบวนทหารพม่านั้นพยายามมุ่งหน้าจะไปเสริมกำลังพลในพื้นที่ดอยเกาะ แต่ว่าถูกทางกลุ่มติดอาวุธนะครับ หรือว่ากลุ่มฝ่ายต่อต้านคะเรนีนะครับ ดักเป้ายิงในระหว่างทาง ส่งผลให้ฝ่ายทหารพม่านั้นเสียชีวิตอย่างน้อย 40 นาย และจับกุมได้ทหารพม่าหกนายนะครับ สามารถยึดได้อาวุธปืนเป็นจำนวนมาก เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เกิดขึ้นเมื่อในวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ทางฝ่ายทหารพม่ากองร้อย คลยา 80 ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของทัพม้า 66 นะครับ มีกำลังพลอยู่ประมาณ 80 นายนะครับ ทหารพม่ากลุ่มนี้มาจากเมืองปายนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปในพื้นที่จังหวัดดอยเกาะนะครับ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐกะยานะครับ ในขณะที่พวกเขาเดินทางมาถึงในพื้นที่ใกล้กับหมู่บ้านกุงดะนะครับ จังหวัดเมืองปายนั้น ถูกกลุ่มพันธมิตร KA KNDF และ PDF นะครับ ดักเป้ายิงในระหว่างทาง ส่งผลให้ฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และทางฝ่ายกลุ่ม KA นั้นสามารถจับกุมได้ทหารพม่าห้านายนะครับ สามารถยึดได้อาวุธปืนของทหารพม่าอย่างน้อย 22 กระบอก ซึ่งทราบว่าทหารพม่าที่พวกเขาจับกุมได้นั้นเป็นทหารพม่าหรือว่าทหารใหม่นะครับ ที่ทางฝ่ายทหารพม่าฝึกอาวุธเสร็จนะครับ หลังจากทหารพม่าฝึกอาวุธเสร็จก็ทางฝ่ายทหารพม่าส่งเข้าแนวหน้าการสู้รบอย่างเดียวนะครับ นอกจากนี้พันเอกพงษ์นายยังกล่าวอีกว่า ทางฝ่ายทหารเราและทหารพม่าได้เกิดการปะทะสู้รบกันอย่างน้อย 2 วันครับ ในวันที่ 25 และในวันที่ 26 นั้น ทั้งสองฝ่ายปะทะกันอย่างหนักครับ การปะทะสู้รบกันนี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านกุงดะ จังหวัดเมืองปายนั้นครับ ในการสู้รบกันครั้งนี้ เพราะว่าฝ่ายทหารพม่าสูญเสียหนักนะครับ เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และจับกุมได้ห้านาย รวมถึงสามารถยึดได้อาวุธปืนของทหารพม่า 22 กระบอก จากการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดในระยะเวลา 2 วันนี้นะครับ ทางกลุ่มฝ่ายต่อต้านไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ แต่ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายนายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ